นะครับมีโปรโมชั่นนะครับ12 12 เดือนธันวาคมปี 68 นะครับ เป็นรถไฟฟ้านะครับ ทั้งหมดเลยนะครับโอ้โห
พิเศษหน่อยเพราะว่าตัวเนี้ย 72 โวลต์ 5,000 วัตต์เลย สามารถจดทะเบียนได้ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น V Green นะครับ พิเศษหน่อยเพราะว่าตัวเนี้ย 72 โวลต์ 5,000 วัตต์เลย สามารถจดทะเบียนได้นะครับ ตัวนี้ข้างหลังจะเป็นยกซ้ำได้ด้วยนะครับตัวเป็นรถขยะครับ ตัวท้ายนี่ยกได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จดทะเบียนได้บรรทุกได้ตันหนึ่ง ราคา 12 12 เหลือ 250,000 บาท เรียกว่าคุ้มมากเลยนะครับ มอเตอร์ก็แรงบรรทุกได้ตั้งตันหนึ่งแถมยกดัมได้อีก ข้างหลังก็สามารถเป็นตู้เก็บขยะ รุ่นหนึ่งนะครับที่จดทะเบียนได้นะครับ ก็จะเป็น V ตุกกี้สามล้อตุกตุกโดยสารของเรานั่นเองครับ หน้าด้วยเอกลักษณ์ของความเป็นไทยเลยนะครับ เป็นหน้าเหมือนรถตุกตุกเลยเหมาะสำหรับโรงแรมนะครับ ที่ต้องการแสดงถึงความเอกลักษณ์ความเป็นไทยรับฝรั่งเยอะๆรับต่างชาติเยอะๆนะครับ ตัวนี้เหมาะเลยครับโปรตอนนี้ก็ 200,000 บาทเองเท่านั้นเองครับโดยสาร 9 ที่นั่งแถมจดทะเบียนได้ด้วยนะครับ